วันนี้นะครับพี่ KTP จะมาสอนวาดจระเข้นั่นเองนะครับ ร่างตามไปก่อนเลยนะครับปึ๊บ ปึ๊บก่อนนะครับ นี่นะครับ ร่างตามนะครับสไตล์การ์ตูนนะบอกไว้ก่อนนะครับ น้องเข้สไตล์การ์ตูนนะครับปึ๊บ นี่ครับร่างตามพี่มาเลยนะครับ นะร่างตามมาครับ สไตล์การ์ตูนนะบอกไว้ก่อนนะครับ ปึ๊บเห็นไหมครับ วาดน้องเข้นะครับ ก็จะมีขี้ข้างบนด้วยนะครับน้องเข้มีขี้ข้างบนด้วยนะครับ สไตล์การ์ตูนน่ารักน่ารักนะครับ จึ๊บจึ๊บ นี่ครับวาดตามมาก่อนนะครับ ร่างเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปจะลงสีดำแล้วนะครับ เป็นสไตล์การ์ตูนนะน่ารักน่ารักนะครับ ปึ๊บทำตาก่อนเลยนะครับ ตาน้องเข้ก่อนเลยครับทำตากลมๆนะครับ ต่อไปก็มาทำตรงปากนะครับจมูกนะครับ ทำจมูกไว้จมูกก็มีรูด้วยนี่ ครับน้องเข้นะครับปึ๊บ ทำแบบสไตล์การ์ตูนน่ารักน่ารักนะฟันเขาจะคมกริบเลยนะครับ นี่เห็นไหมฟันน้องเข้นะครับอย่าเข้าใกล้นะครับ เขากัดเราทันทีนะครับผมห้ามเข้าใกล้เด็ดขาดน้องๆหนูๆนะ เป็นสัตว์ที่อันตรายนะครับผมแล้วก็วาดปึ๊บ นี่นะขาน้องเข้ก็จะเป็นลักษณะนี้นะ ถ้าเกิดพี่วาดผิดยังไงก็ช่วยบอกด้วยนะขาน้องเข้อ่ะ ปึ๊บเขาจะเป็นทรงยาวๆนะครับขาน้องเข้ครับร่างตามพี่มาก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวนะขอร่างบนก่อนนะครับปึ๊บนะครับ วาดหางยาวๆเลยนะครับหางพี่เข้เขาครับปึ๊บ วาดมาชนกันปึ๊บเขาจะมี ครีบข้างบนนะแข็งแรงมากนะตัวนี้นะครับ อย่าเข้าใกล้นะครับตีแล้วปึ๊บกระเด็นเลยนะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับ นี่น่ารักน่ารัก จระเข้น่ารักน่ารักก่อนนะครับผม ครับ แล้วก็ใส่จุดสักหน่อยนะ เข้การ์ตูนนะครับแล้วก็ใส่แบบเหมือนลายเหมือนลูกน้ำนะใส่ กลมๆอะไรเงี้ย ทำสีสวยๆก่อนน่ารักน่ารัก นี่ครับ เราก็ใส่ตาเลย ใส่ตาแบบม่องแป้วหน่อย นะครับ ใส่ตาครับม่องแป้วหน่อยเห็นไหมครับน้องเข้นะครับผมมีภาษาอังกฤษอะไรครับผม พี่ขอสะกดคำเนาะอ่านไม่ค่อยเป็นอ่ะ C R O C O D I L E อ่านว่า Crocodile Crocodile ไม่รู้ถูกหรือผิดไม่รู้นะครับ ขอสะกดคำก่อนนะครับ C R O C O D I L E นะครับ แปลว่าจระเข้นะครับ น้องๆก็เอาไปถามคุณพ่อคุณแม่หรือพี่ๆได้นะว่า C R O C O D I L E อ่านว่าอะไรนะครับสำหรับพี่อ่านว่า Crocodile นะครับ บอกก่อนนะครับไม่ใช่จบเอกอังกฤษนะครับผม แปลว่าจระเข้นั่นเองครับ จระเข้แสนน่ารักของเรานะครับ เดี๋ยวจะดูระบายสียังไงนะครับ สีใช้ระบายนะครับ ผมก็จะมีสีเหลืองno no no ครับ สีเหลืองเขียว นี่เขียวอ่อนเขียวแก่นะครับ เราจะใช้สีเท่านี้ครับ ดูว่าเราจะระบายกันยังไงนะครับ ผม เริ่มระบายแล้วปึ๊บระบายไปเลยนะครับปึ๊บ นี่ระบายไปเลยนะครับ ปึ๊บระบายเต็มที่ไปก่อนเลยครับปึ๊บนะครับ ต่อไปก็จะระบายเขียวนะครับ ปึ๊บระบายเลยนะครับ นี่เขียวไว้ก่อนนะฮะเห็นไหมครับ ระบายง่ายๆนะ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ให้เขามีความสวยงามเลยนะครับระบายง่ายๆไปก่อน ลงเหลืองนะครับ แล้วก็ตามด้วยเขียวอ่อนนะครับ นะครับ นี่ลงตามพี่ไปเลยนะครับ นี่นะครับ ลงถึงไหนกันแล้วนี่นะครับ ลงตามมาเรื่อยๆเลยนะครับปึ๊บไม่ต้องสนใจไม่ต้องเว้นนะครับ นี่ระบายมาก่อนระบายมาก่อนนะครับ น้องเข้นะครับวันนี้จะทำน้องเข้กันให้น้องๆดูนะครับ ถ้าเกิดยากไปยังไงบอกเลยนะ ต้องรีบบอกพี่นะพี่ก็ได้ปรับปรุงได้จะทำยังไงนะให้น้องเข้าใจง่ายอะไรเงี้ย ใช่ไหมครับ เดี๋ยวขอลงเขียวก่อนนะ ขอเขียวเข้มนะ ขอลงเขียวเข้มเลย ลงเขียวเข้มก่อนเห็นไหมครับ ลงตามพี่มานะ ไม่ได้ยังไงเดี๋ยววันหลังพี่จะไลฟ์สดนะแล้วก็คุยถามกันเลยนะยังไงอะไรยังไงนะครับ นี่เห็นไหมครับลงไปเลยนะครับ นี่อันนี้ให้น้องเคเป็นสีเขียวก่อนนะ สไตล์การ์ตูนนะครับน้องเคจะเป็นสีอะไรก็ได้นะขึ้นอยู่กับน้องๆว่าอยากให้เป็นสีอะไรนะครับ จึ๊บมา ใส่ตรงนี้หน่อย วงไว้ละ นี่ใส่ตรงนี้หน่อยนะครับ น่ารักน่ารักครับเราไม่อยากว่าน่ากลัวนะครับเดี๋ยวน่ากลัวน้องๆหนีอีกนะครับน้องๆจะกลัวน้องเคเข้าไปใหญ่นะครับ ไปก็ลดความดุร้ายให้น้องเข้ครับโดยการแบบว่าเห็นไหมครับระบายเขาให้สวยงามครับ น้องๆได้แบบเอ้ยไม่น่ากลัวเลยพี่เข้เราเห็นไหม เนี่ยระบายครับ ระบายเขาสวยงามอ่ะ คือจระเข้เป็นสัตว์น่ารักนะแต่ห้ามเข้าใกล้นะครับผม เขากัดขึ้นมานี้นะครับวุ่นวายกันไปหมดนะไม่ได้ห้ามเข้าใกล้เด็ดขาดเห็นไหมครับ นี่การระบายน้องเข้เห็นไหมครับ นี่น้องเข้เขาน่ารักนะน่ารักการ์ตูนนะแต่ของจริงไม่ใช่น่ารักนะครับบอกไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าพี่ไม่เตือนนะไม่ได้นะครับผม นี่เห็นไหมการเน้นน้ำหนักนะเห็นไหมเห็นไหม หมุนหมุนได้เห็นไหม เนี่ยเดี๋ยว ติดตามช่องพี่บ่อยๆรับรองน้องเก่งเลยนะครับเก่งแน่นอนผมบอกเลยนะครับ นี่เห็นไหม ระบายสไตล์เราไปเลยเห็นไหม สีไม่ต้องใช้เยอะนะ ใช้น้อยๆก็ได้นะครับ เห็นไหมครับเราก็เริ่มเก็บแล้วเห็นไหม จะน่ารักไหมเห็นไหมเราก็ระบายไป เห็นไหมระบายเขียวเห็นไหมเห็นไหมครับก็จะมีความน่ารักขึ้นมายังเห็นไหมระบายไป เดี๋ยวขอเก็บเข้มเดี๋ยวจะไปเก็บเขียวอ่อนอีกทีนะ ปึ๊บเห็นไหมครับระบายไปเลยนี่ ระบายตามถึงไหนแล้วช่วยบอกพี่ด้วย นี่ได้รอนะครับได้รอน้องๆมาวาดนะครับ เลิกเรียนกันแล้วใช่ไหม เลิกกันแล้วก็มาดูพี่วาดภาพนะ หรือใครอยากจะฝึกสมาธิไม่จำเป็นต้องเป็นน้องๆนะผู้ใหญ่ก็ได้นะครับการวาดภาพนะครับได้หมดนะครับ นะครับ เลิกเรียนกันหรือยังนะครับนี่นะครับแล้วก็เก็บสีนี้ขึ้นหน่อย มาดูกันได้นะครับนี่เห็นไหมครับสวยไหม ทำตามพี่มาเลยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับน้องขี้นะครับน่ารักไหมทำตามหมุนๆได้หมด เห็นไหมครับ ทำตามพี่มาครับ ทำได้ไหมตามทันกันหรือเปล่านะครับบอกกันด้วยนะ บอกพี่หน่อยทันหรือเปล่า ชอบให้วาดอะไรบอกนะครับเราจะพยายามวาดให้ ทุกอย่างที่น้องๆขอมานะ แต่ขอเวลาหน่อยช้าหน่อยนะครับเพราะว่าทำงานคนเดียวนะ เนี่ยหมุนๆไปเลยเห็นไหมครับ น่ารักไหมน่ารักไหมหมุนๆไป นี่ไปเต็มที่เลย น่ารักไหมเอ่ยน่ารักไหมนะครับทำตามมา ปึ๊บขอระบายเข้มๆหน่อย นี่นะระบายไป ระบายตามพี่เลยเห็นไหมเข้มๆหน่อย เห็นไหมครับจระเข้จะน่ารักขึ้นทันทีเลยเห็นไหม ทำให้เขาน่ารักด้วยนะครับ น้องๆได้ไม่กลัวนะแต่ของจริงต้องกลัวนะ ของปลอมอย่ากลัวนะครับ ของจริงเนี่ยอย่าเข้าใกล้เขาเด็ดขาดนะครับเขากินเลยนะครับผมเพราะเขาเป็นสัตว์ที่กินเนื้อนะ เขาไม่ได้กินผักนะครับ ห้ามเข้าใกล้เด็ดขาดเลยนะเตือนด้วยความหวังดีนะครับ ห้ามนะครับ การ์ตูนเข้าใกล้ได้น่ารักนะครับแต่ของจริงไม่น่ารักนะบอกไว้ก่อนนะครับ เป็นไงง่ายไหมครับอายไหม อ่ะพี่ก็เสร็จของพี่ละ นี่จระเข้เดินหญ้าสักหน่อยดีไหม ให้จระเข้เดินหญ้าสักหน่อยฮะ ใส่เงาแค่นี้ก็พอละวันนี้ไม่ต้องใส่เยอะเห็นไหม ให้เงานี่นี่ฮะเห็นไหม เดินบนหญ้าเลยจระเข้เดินบนหญ้าเลยวันนี้สุดยอดไปเลยนี่ เห็นไหมครับ น่ารักไหม เฮ็ด ใส่เงาตรงนี้หนักๆหน่อย เนี่ย และแล้วก็เสร็จแล้วนะครับพี่เคเรานะครับอย่าลืมใส่นะครับใส่ลายเซ็นด้วยนะใส่เซ็นเลย KTP CLASSIC นะครับKTP Classic นะครับวันนี้สอนว่าน้องเคนั่นเองนะครับ น่ารักดุดันนะครับน่ากลัวนะอย่าเข้าใกล้นะครับเขากัดทันทีเลยนะครับผมพอไว้ก่อนนะครับ อย่าลืมติดตามช่องพี่นะครับฝากติดตามไว้เยอะๆนะครับ